บอกให้รถจอดก่อนเลยได้ป่ะ บอก
จะต่อครับ ค่อยๆนะครับเบรกขวานะลูก ค่อยๆนะค่อยๆนะ สองแถวเลยพี่สองแถวครับสองแถว เลี้ยวลงสะพานครับเลี้ยวลงสะพาน
เลี้ยวลงสะพานชะลอหน่อย เลี้ยวซ้ายลงสะพาน
แล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอย่าขวานะ เลี้ยวขวาลงแพงครับ
เอาเลี้ยวโจ
แล้วเมื่อกี้ใครบอกเลี้ยวขวาวะ เลี้ยวก็เราเขาบอกเลี้ยวขวาไปด้วยเลย
ขวาเข้าโรงเรียนเลย
โอ้โหยิมัด
ครับ
โอ้โหผมไม่ได้ปั่นตั้งนานมือไม้ชาหมดเลยว่ะ
<laughs> บอก เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย